อย่ามัวแต่โฟกัสไปที่ความรู้สึกของตัวเองจนมองข้ามความรู้สึกของคนที่รักเราเรื่องราวของสามชายแก่ขี้เหงาที่เบื่อกับการใช้ชีวิตแบบรอความตายทั้งสามก็เลยแอบเข้ามาเล่นน้ำในสระน้ำบ้านคนอื่นแต่สระนี้มันก็ไม่ใช่สระน้ำธรรมดาทั่วไปเพราะหลังจากที่พวกเขาเล่นน้ำมันก็ทำให้ชายแก่ทั้งสามรู้สึกกระปี้กระเป๋าอย่างกับว่าอายุสิบสี่ครั้งของแม่งโคตรดีแล้วเรื่องราวของสระน้ำพิศวงกับฝูงคนแก่ที่ไม่อยากแก่จะเป็นเช่นไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอโคคูนสื่อชีวิตให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่ชุมชนคนชราซึ่งเป็นสถานที่พักพิงของเจนไม้ใกล้ฝั่งสถานที่น่าส่งลุงข้างบ้านมาอยู่จริงๆซึ่งตัวละครคนแก่หลักๆก็มีกันอยู่สามคนคนนี้ชื่อเบนตาแก่นี่ชื่อโจและคนสุดท้ายชื่ออาเธอร์ทั้งสามคนเป็นเพื่อนรักกันที่มาสนิทกันในชุมชนคนชราแห่งนี้ซึ่งการเป็นอยู่ของเหล่าไม้ใกล้ฝั่งทั้งหลายก็เป็นไปแบบราบเรียบไม่มีอะไรหวือหวาเพราะแค่ลุกไปเยี่ยวตอนกลางคืนก็ลำบากจะตายอยู่แล้วนั่นแหละครับกิจกรรมของคนแก่พวกนี้ก็ซ้ำซากน่าเบื่อซึ่งตาแก่พวกนี้ก็รู้ตัวดีว่าอีกไม่นานพวกเขาก็คงจะแก่ตายกันหมดเพราะในแต่ละวันประชากรในชุมชนนี้ก็ค่อยๆทยอยหายไปทีละคนสองคนจากโรคภัยที่มากับความแก่สามคนแก่ที่เบื่อกับการอุดอู้ก็พาเดินตรงไปยังสถานที่ลับเพื่อจะไปแอบเล่นน้ำในสระแก้เบื่อตาแก่เบนก็เลยถามตาแก่โจว่าอาการป่วยของโจเป็นยังไงบ้างเนื่องจากเขารู้ว่าโจเป็นมะเร็งแต่โจก็ไม่อยากจะให้เพื่อนไปกังวลเขาก็เลยไม่บอกอะไรกับเบนสักอย่างเออรู้ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้อ้าวอะไรวะและอีกสักพักทั้งสามคนก็แอบมุดเข้ามาในบ้านร้างเนื่องจากโดนธนาคารยึดไว้หลายปีแล้วก็เลยไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นี่แต่ถึงกระนั้นที่นี่ก็ยังมีคนดูแลทำความสะอาดและมีสระน้ำที่ใหม่เอี่ยมอ่องพร้อมให้ตาแก่ทั้งสามได้เล่นแบบสบายใจเฉิบนั่นแหละครับถึงแม้การใช้ชีวิตของพวกเขามันใกล้จะสิ้นสุดทั้งสามก็ยังไม่ลืมที่จะกอบโกยความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวที่คนทั่วไปหลงลืมมันเออยังดีกว่าไม่มีอะไรทำตามมาที่ท่าเรือที่ตอนนี้พ่อหนุ่มคนนี้ที่ชื่อแจ็คกำลังหงุดหงิดที่โดนผู้โดยสารโกงค่าโดยสารแถมยังโดนเจ้าท่าริบเงินทั้งหมดไปเป็นค่าจอดเรืออีกแม่งชีวิตโคตรเฮงซวยแต่จู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งมาหาแจ็คและบอกว่าจะเหมาเรือของเขาเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด วันแจ็คที่กำลังถังแตกก็ไม่รอช้ารีบตกปากรับคำทันทีเพราะตอนนี้ไม่มีตังค์จะแดกข้าวแต่คนพวกนี้ก็แปลกๆผิดวิสัยนักท่องเที่ยวทั่วไปเพราะทุกคนก็พากันตรวจนู่นดูนี่ไปรอบเรืออย่างกับว่ากำลังจะหาอะไรบางอย่างแม่งตรวจสละเอียดยิบและอีกสักพักสามคนแก่ก็ทำท่าจะมาแอบเล่นน้ำในบ้านร้างกันเหมือนเดิมโดยที่เบนก็ได้พาหลานที่ชื่อเดวิดมาด้วยแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอดเล่นเนื่องจากนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เหมาเรือของแจ็คก็ได้มาเช่าบ้านนี้เป็นที่พักทำให้สามแก่ไม่สามารถแอบเข้าไปเล่นน้ำได้อีกแม่งหมดการสาวว่ายน้ำของสายฟรี วันต่อมาแจ็คก็พานักท่องเที่ยวไปยังจุดที่พวกเขาต้องการโดยที่ผู้โดยสารที่ชื่อวอเตอร์เป็นคนบอกพิกัดที่ต้องการไปแต่แจ็คก็ไม่เคยเห็นแผนที่แบบนี้มาก่อนมันจึงทำให้เขาต้องงงมากเนื่องจากคนทั่วไปไม่น่าจะมีแผนที่อะไรแบบนี้แม่งล้ำกว่าของกูอีกและพอมันถึงยังจุดที่ต้องการผู้โดยสารทั้งสี่คนก็พากันดำน้ำลึกเหมือนกับว่ากำลังจะมาเอาอะไรบางอย่างแจ็คที่เห็นความผิดปกติอยู่ทนโทษก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเงินมันอุดปากและพอเอาสิ่งของแปลกประหลาดมาขึ้นฝั่งชายแก่ทั้งสามคนก็มาส่องดูและคิดว่าคนพวกนี้มันต้องขนแป้งอยู่แน่ๆเบนก็เลยบอกว่าขนาดพวกนี้มันยังทำผิดกฎหมายได้เราสามคนแอบเข้าไปเล่นน้ำในสระแบบผิดกฎหมายมันก็คงจะไม่แจ้งตำรวจจับหรอกมั้งเออผิดกฎหมายเหมือนกันนั่นแหละครับตาแก่สามคนนี้ก็คิดเข้าข้างตัวเองและแอบมาที่สระน้ำอีกเหมือนเดิมแต่รอบนี้สระน้ำมันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะมันมีวัตถุรูปร่างแปลกประหลาดอยู่ที่ก้นสระแต่ถึงจะมีสิ่งแปลกปลอมที่โคตรจะแปลกประหลาดก็ไม่สามารถหยุดความซุกซนของสามผู้เฒ่าได้แม่งตอนเป็นวัยรุ่นคงจะดื้อน่าดูแล้วพอพวกผู้เฒ่าลงไปเล่นน้ำได้แค่แป๊บเดียวทั้งสามก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกคึกคักปึงปังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทำให้ทั้งสามผู้เฒ่าพากันกระโดดน้ำแบบผาดโผนอย่างกับว่าพวกเขากลับเป็นวัยรุ่นอีกครั้งและพอเล่นน้ำมาจนพอใจแล้วสามผู้เฒ่าก็รีบกลับมาที่ชุมชนคนแก่เหมือนเดิมและในคืนนั้นตาแก่โจก็มองเห็นเมียของเขาที่ไม่ได้สแวกแก๊กมานานหลายสิบปีเปลี่ยนไปเนื่องจากตอนนี้เขารู้สึกพุ่งพล่านและอยากจะสแวกแก๊กยายแก่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแม่งอยู่ดีๆก็ตกมันยายแก่ที่ไม่เคยคิดว่าผัวของเธอจะกลับมาฟิตก็รู้สึกตกใจแบบใจหายใจคว่ำเนื่องจากไม่กี่วันมานี้โจเพิ่งจะรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งและน่าจะเหี่ยวยิ่งกว่าตอนไม่เป็นมะเร็งซะอีกเอ๊ะหรือว่ามะเร็งทำให้คึกนั่นแหละครับตาแก่โจก็จัดการสแวกแก๊กเมียแก่แบบตายอดตายอยากจากผลพ้นที่เขาแอบไปเล่นน้ำในสระของชาวบ้านสระมันอยู่ที่ไหนวะกูอยากไปเล่นบ้างแต่ผลกระทบจากการเล่นน้ำมันก็ไม่ได้ส่งผลไปที่ตาแก่โจเพียงคนเดียวเพราะจู่ๆตาแก่อาเธอร์ก็บุกมาที่บ้านของสาวแก่ที่เขาแอบจ้องมองเธออยู่ทุกวี่ทุกวันสาวแก่แม่ม่ายที่ไม่เคยเจอเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนก็ต้องตกใจปนความคิดคูอันโนเนะที่มีพ่อไม้อารมณ์คึกบุกมาเซอร์ไพรส์ที่บ้านแบบไม่ได้นัดหมายและก็ไม่เหลือสาวแก่แม่ม่ายก็ใจอ่อนและยอมให้ตาแก่อาเธอร์สแวกแกกับเธออย่างบ้าคลั่งด้วยเช่นกันเออจะจัดให้อย่างสะสมกันเลยทีเดียวเชียวส่วนตาแก่เบนก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันเพราะเขาก็จู่โจมเข้าไปโหมกระหน่ำสแวกแก๊กเมียในห้องน้ำแบบที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันแม่งมีแต่คนเหินๆแล้วพอถึงวันต่อมาสามผู้เฒ่าก็รีบบึ่งมาที่สระน้ำเพราะพวกเขาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าจะมาจากสระน้ำนี้แน่ๆแต่ตาแก่โจก็เริ่มระแวงว่าการที่มาเติมพลังในสระมากเกินไปอาจจะกลายเป็นเศษพลังเกินขนาดก็เป็นได้แม่งกลัวจะคึกกว่าเดิมแต่ก็นั่นแหละทั้งสามคนก็กระโดดลงสระน้ำและอัพพลังด้วยน้ำในสระกันอีกเหมือนเดิมในขณะเดียวกันที่แจ็คที่ตอนนี้ก็เริ่มสงสัยในสิ่งที่ผู้โดยสารพวกนี้ทำแล้วก็เริ่มอยากรู้แล้วว่าไอ้วัตถุแปลกประหลาดนี้มันคืออะไรกันแน่เขาก็เลยถามสาวที่ชื่อคิตตี้ว่าไอ้ลูกกลมๆนี้มันคืออะไรคิตตี้ก็เลยบอกว่ามันคือหอยทากทะเลยักษ์และที่ต้องขนไปก็เพื่อจะเอาไปโชว์ที่พิพิธภัณฑ์แต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆแจ็คก็ทำถังออกซิเจนร่วงใส่ตีนคิตตี้ก็เลยช่วยนวดตีนให้แจ็คแจ็คก็เลยได้โอกาสกระหนุงกระหนิงกับคิตตี้และถามกับคิตตี้ว่าเธอมีผัวหรือยังคิตตี้ก็เลยบอกว่าเธอยังไม่มีผัวเพราะว่าเธอไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปก็เลยยังหาผัวไม่ได้สักทีแจ็คก็เลยเสนอตัวว่าตอนนี้เขาโคตรพ่อโคตรแม่โสดถ้าสนใจก็ inbox มันหลังไมค์ได้เลยแม่งทำอย่างกับขายของเช้าวันต่อมาตาแก่โจก็มาหาหมอตามปกติแต่ดูเหมือนว่าคุณหมอจะรู้สึกมึนงงเป็นอย่างมากเพราะผลการตรวจที่คุณหมอได้ตรวจตาแก่โจ มันแสดงผลว่าตาแก่โจไม่มีโรคอะไรสักอย่างเรียกได้ว่าระบบภายในกลับมาสดใหม่อย่างกับตอนที่ตาแก่โจยังเป็นหนุ่มตาแก่โจที่ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ก็รู้สึกกระดิกระดาดีใจยิ้มจนปากแทบจะฉีกไปถึงหูเออได้ของดีก็แบบนี้แหละซึ่งการที่สามผู้เฒ่ากลับมาแข็งแรงมันก็ทำให้การใช้ชีวิตของสามคนแก่ต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะพวกเขาต่างก็มีความสุขและสนุกสนานอย่างที่ไม่เคยเป็นจนทำให้บรรดาเมียต้องพากันประหลาดใจเป็นอย่างมากเออวันนี้จะจัดกี่ดอกคะที่รักในขณะเดียวกันที่แจ็คที่ตอนนี้ก็ลงมาเช็คเครื่องเรือตามปกติแต่จิตใจของแจ็คมันก็หมกมุ่นและแอบส่องไปเห็นคิตตี้ที่กำลังจะแก้ผ้าพอดีพอดีและกันแน่นอนไอ้แจ็คโรคจิตที่ห่างหายจากวงการสแวกแก๊กมานานก็รอดูจนคิตตี้แก้ผ้าไม่เหลือสักชิ้นเดียวแต่ถึงคิตตี้จะถอดเสื้อผ้าจนโป๊ล่อนจอนมันก็ยังไม่สาแก่ใจของเธอเพราะจู่ๆเธอก็ถอดผิวหนังของเธอออกทำให้แจ็คได้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วคิตตี้มันไม่ใช่มนุษย์มึงก็ถอดเกินและดูเหมือนว่าเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้มันจะรู้ตัวเช่นกันว่ามีคนกำลังถ้ำมองเอเลี่ยนแบบที่เอเลี่ยนตัวนี้ก็ไม่เคยเจอเคยเจอมาก่อนเออขนาดเอเลี่ยนยังโดนถ้ำมองไอ้แจ็คมันก็โวยวายไปทั่วเรือพอมันรู้แล้วว่าตอนนี้มันคือมนุษย์เพียงคนเดียวบนเรือลำนี้มันก็เลยอาละวาดเนื่องจากตกใจแต่โวยวายไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรวอเตอร์ก็เลยบอกว่าพวกเขามาจากดาวที่ชื่อแอนเทเรียและที่มาที่นี่ก็เพื่อมาช่วยเหลือเพื่อนที่ติดอยู่บนโลกนี้ก็คือไอ้ก้อนกลมๆที่พวกเขาขนไปไว้ในสระน้ำนั่นแหละครับและที่ไอ้พวกนี้ติดอยู่บนโลกก็เพราะว่าหมื่นปีก่อนเอเลี่ยนเคยมาตั้งฐานบนโลกแต่ก็ดันเลือกสถานที่ผิดเป็นดินแดนแอตแลนติสก็คือดินแดนอันรุ่งเรืองในตำนานแต่ก็สาบสูญเพราะการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกทำให้เอเลี่ยนพากันอพยพแต่ก็ดันหนีไปไม่หมดเหลือเอเลี่ยนที่เป็นช่างยี่สิบตัวไอ้ยี่สิบตัวนี้ก็เลยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในดักแด้และนอนแอ้งแม้งอยู่ใต้ทะเลมาหมื่นกว่าปีและแม่งรอตั้งนานกว่าจะมารับแจ็คที่รู้ความจริงเกี่ยวกับพวกเอเลี่ยนก็หายข้องใจและบอกว่าจะช่วยเหลือเอเลี่ยนพวกนี้จะได้เลิกมาป้วนเปี้ยนบนโลกสักทีตามมาที่สามคนแก่ที่ตอนนี้ก็แอบมาเล่นน้ำที่สระตามปกติโดยที่วันนี้ก็ได้พาเพื่อนแก่ที่ชื่อเบอร์นี่มาด้วยแต่เบอร์นี่ก็ไม่กล้าเล่นน้ำเพราะว่าเห็นว่ามีอะไรก็ไม่รู้อยู่ในสระเต็มไปหมดเขาก็เลยได้แต่นั่งดูเพื่อนๆเล่นเนื่องจากกลัวว่าวัตถุประหลาดจะมีเชื้อโรคและในขณะที่พวกผู้เฒ่ากำลังเล่นน้ำกันแบบเพลิดเพลินจู่ๆเบอร์นี่ก็มองไปเห็นว่ามีคนกำลังตรงมาทุกคนที่รู้แบบนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปแอบในตู้แล้วก็แอบมองดูว่าไอ้คนพวกนี้มันกำลังทำอะไรกันซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่ากลุ่มคนพวกนี้พากันขนวัตถุแปลกประหลาดมาเพิ่มในสระน้ำอีกแล้วและจู่ๆวอเตอร์มันก็ลอกคราบตัวเองเหมือนกับที่คิตตี้ลอกคราบโชว์ไอ้แจ็คเปเดะสี่ผู้เฒ่าที่กำลังแอบมองก็พากันตกตะลึงเพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ตาแก่ทั้งสี่ที่ทนดูต่อไม่ไหวก็เลยพากันวิ่งกรูออกมาแล้วรีบโกยเอาไปจากตรงนี้ทันทีเออใครจะอยู่ละวะแล้วพอกลับมาถึงที่พักผู้เฒ่าทั้งสี่ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าบ้านหลังนั้นมันมีเอเลี่ยนอาศัยอยู่ให้ตำรวจไปจับเอเลี่ยนมาขังทีซึ่งพอตำรวจมาที่บ้านหลังนี้ก็ไม่พบกับเอเลี่ยนสักตัวเจอแต่บักวอเตอร์เอเลี่ยนตีเนียนที่บอกว่าเขาก็ไม่เคยเห็นเอเลี่ยนเหมือนกันเออโกนี่ละเอเลี่ยนแต่ถึงกระนั้นตาแก่ทั้งสามก็ยังสงสัยไม่เลิกก็เลยต้องมาด้อมๆมองๆดูว่าเอเลี่ยนพวกนี้กำลังทำอะไรแต่ก็ไร้ประโยชน์เพราะพวกเขากลัวเกินกว่าที่จะเข้าไปดูให้แน่ใจทั้งสามคนก็เลยต้องกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ดูเหมือนว่าการที่โจไม่ได้เข้าไปอาบน้ำในสระมันก็ทำให้อาการป่วยของเขากลับมาเบนที่เป็นห่วงเพื่อนก็อดไม่ได้เขาก็เลยตรงมาที่บ้านเอเลี่ยนเพื่อจะมาคุยให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยและพอมาถึงวอเตอร์ก็ไม่ได้มีท่าทีโกรธเคืองเบนเลยสักนิดเบนก็เลยพูดตรงๆว่าเขาขอกลับมาใช้สระน้ำอีกจะได้ไหมเพราะถ้ามีสระน้ำเพื่อนของเขาก็คงจะไม่รอดชีวิตวอเตอร์ก็อนุญาตให้มาเล่นน้ำได้แต่ก็อย่าไปยุ่งกับโคคูนหรือรังดักแด้ที่พวกเขาใส่เอาไว้ เวลาต่อมาตาแก่ทั้งสามก็มาบอกเรื่องนี้กับบรรดาเมียเมียเพื่อที่ชวนพวกเธอไปชุบตัวที่สระน้ำแต่ตาแก่เบอร์นี่ก็ไม่โอเคเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่ตาเฒ่าทั้งสามกำลังทำมันผิดพร้อมกับเหตุผลที่ว่าธรรมชาติแจกไพ่ให้เราและเราก็เล่นไพ่จนหมดไปแล้วพอเราเล่นหมดเกมจู่ๆจะมาทำไพ่เล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งหรอไอ้พวกไม่รู้จักพอเออนี่แหละคือผู้ที่เข้าใจชีวิตเบอร์นี่ผู้ที่เข้าถึงแก่นแท้ของสัจธรรมก็เลยหิ้วเมียกลับบ้านและอีกสักพักตาแก่ทั้งสามก็พาเมียของพวกเขามาเล่นน้ำมันที่สระซึ่งในวันนี้ก็มีเอเลี่ยนมาร่วมแจมเล่นน้ำด้วยเออเริ่มปรับตัวเข้ากันได้แล้วและหลังจากที่คนแก่ทั้งหกคนได้ลงมาเล่นน้ำในสระก็ทำให้พวกเขากระดีกระดากระปี้กระเป๋าอย่างกับว่าไม่เคยแก่มาก่อนพวกเขาก็เลยพากันไปเฮลในสถานที่ที่วัยรุ่นชอบไปกันเรียกได้ว่ากลับมามีอายุสิบสี่ครั้งเลยก็ว่าได้ส่วนแจ็คที่หลงเสน่ห์สาวเอเลี่ยนก็ตามตื้อตามรังควานเธอไม่หยุดไม่หย่อนแจ็คที่ตอนนี้ความเหงาเริ่มลงห่ำก็เลยถามว่าสาวเอเลี่ยนว่าปกติแล้วเอเลี่ยนสแวกแก๊กกันบ้างหรือเปล่าสาวเอเลี่ยนก็เลยบอกว่าพวกเขามีวิธีสแวกแก๊กที่ไม่เหมือนกับมนุษย์แจ็คที่อยากลองประสบการณ์เสี่ยวซาบซ่านก็เลยบอกให้คิตตี้สาวเอเลี่ยนลองจัดให้เขามาสักหนึ่งกระบวนท่าคิตตี้ก็เลยชาร์จพลังแล้วปล่อยลูกไฟลูกบอกควายออกมาจากตัวบินหมุนติ้วติ้วไปทั่วสระน้ำแล้วก็พุ่งเข้ามาปะทะร่างกายของไอ้แจ็คทำให้ไอ้แจ็คเคลิบเคลิ้มและฟินเกินกว่าที่มนุษย์ควรจะได้รับแม่งโคตรพ่อโคตรแม่พิสดารในขณะเดียวกันที่คนแก่ทั้งหกคนที่ตอนนี้เที่ยวสนุกจนสาแก่ใจกันแล้วก็เลยจะทำการเดินทางกลับไปพักผ่อนที่บ้านแต่ตาแก่โจก็บอกว่าแรงเขายังเหลือเขาก็เลยบอกให้ทุกคนกลับไปนอนก่อนได้เลยส่วนเขาจะเที่ยวเล่นอยู่แถวนี้ก่อนซึ่งความจริงแล้วเขาไม่ได้ไปเที่ยวเล่นแต่ตาแก่โจสายหื่นดำมาจีบสาวแก่ที่ทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปจัดหนักจัดเต็มกับสาวแก่แบบไม่ได้สนใจเลยว่าเมียของเขาจะรู้หรือเปล่าแม่งไอ้เฒ่าหัวงูแต่พอตาแก่โจกลับมาถึงบ้านเขาก็เห็นว่าตอนนี้เมียของเขากำลังหอบกระเป๋าออกจากบ้านพอดิบพอดีตาแก่โจที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้าไปง้อเมียแต่เมียของเขาก็มีเซนส์และรู้ว่าผัวของเธอน่าจะไปสแวกแกกับคนอื่นมาเธอก็เลยตัดสินใจทิ้งตาแก่โจเฒ่าหัวงูปล่อยให้มันกลับไปใช้ชีวิตแบบคนลามกจกกระเปรกคนเดียวต่อไปเออสมควรเวลาต่อมากลุ่มคนแก่ก็มากินอาหารที่สโมสรตามปกติแต่ตาแก่โจที่กำลังอารมณ์หงุดหงิดเพราะเมียทิ้งก็มานั่งทะเลาะกับตาแก่เบอร์นี่เพียงเพราะเขาไม่พาเมียไปเล่นน้ำในสระตาแก่เบอร์นี่ที่เริ่มจะทนกับตาแก่โจไม่ไหวก็ลุกขึ้นมาด่าเฒ่าหัวงูเป็นชุดทำให้ทุกคนที่นี่พากันตกใจจนรู้ว่าที่ตาแก่ทั้งสามแข็งแรงขึ้นมาก็เพราะว่าไปเล่นน้ำในสระฝูงคนแก่ที่รู้ความลับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็พากันแห่มาที่สระน้ำโดยมิได้นัดหมายทำให้สระน้ำวิเศษโดนยึดครองโดยฝูงคนชราทันทีแม่งคนเละตุ้มเป๊ะวอเตอร์ที่มาพอดิบพอดีก็ต้องตกใจสุดขีดกับสิ่งที่เห็นเพราะคนแก่พวกนี้หยิบดักแด้ขึ้นมาเล่นแถมในสระยังมีคนแก่ยัวเยียเต็มไปหมดเขาก็เลยไล่ฝูงผู้เฒ่าผู้แก่พวกนี้ทั้งหมดออกไปเพราะมันวุ่นวายเกินกว่าที่เขาคิดไว้มากเออแม่งมากันทั้งหมู่บ้านจากนั้นวอเตอร์ก็ลองเปิดดักแด้ออกมาดูทำให้เขาเห็นว่าตอนนี้เพื่อนของเขาตัวหนึ่งกำลังจะตายเนื่องจากโดนฝูงคนแก่ดูดพลังชีวิตไปจนหมดก็คือที่ผ่านมาที่คนแก่พวกนั้นกลับมาแข็งแรงก็เพราะเอเลี่ยนพวกนี้แชร์พลังชีวิตให้แต่พอมากันมากเกินไปทำให้เอเลี่ยนพวกนี้ต้องหมดพลังและตายหาแบบนี้วอเตอร์ที่เห็นว่าเพื่อนกำลังจะตายก็เสียใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเอเลี่ยนในดักแด้ทุกตัวก็คงจะหมดพลังแล้วเหมือนกันเออแม่งสูบสักเกลี้ยง ตามมาที่เบอร์นี่ที่ตอนนี้ก็ได้นั่งอ่านหนังสือก่อนนอนตามปกติโดยที่เมียของเขาก็พูดแต่เรื่องอดีตไปเรื่อยเปื่อยจากนั้นเบอร์นี่ก็เข้าไปหยิบยาให้เมียกินก่อนนอนแต่พอเขาเอายามาให้เมียกินเมียของเขาก็ไม่ไหวติงนั่นก็เพราะตอนนี้เมียของเขาได้จากไปอย่างสงบเบอร์นี่ที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็รู้สึกเสียใจจนสติแตกเขาก็เลยแบกร่างของเมียไปที่สระน้ำเพื่อหวังที่จะให้สระน้ำช่วยชีวิตของเธอให้กลับคืนมาซึ่งเขาก็เอาแต่พูดขอโทษที่เขาไม่ได้พาเธอมาที่สระน้ำตั้งแต่แรกแต่ก็ไร้ความหมายเพราะวอเตอร์ที่มาเห็นก็บอกว่าตอนนี้ในสระไม่มีพลังงานหลงเหลืออีกแล้วและถึงจะมีพลังก็ไม่สามารถช่วยคนที่ตายให้ฟื้นได้แม่งเอ้ยเมียกูตายเวลาต่อมาเบนก็มาหาวอเตอร์ที่บ้านเพื่อจะมาขอโทษกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้โดยที่ความจริงแล้วไม่ใช่ความผิดของเบนเลยสักนิดวอเตอร์ก็เลยบอกว่าตอนนี้เอเลี่ยนในดักแด้ตายหาไปสองตัวเหลืออีกสิบแปดตัวที่ยังไม่ตายแต่ก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายกลับไปที่ดาวได้เพราะดักแด้พวกนี้ไม่แข็งแรงพอสำหรับการเดินทางแถมยานที่จะมารับพวกเขาก็จะมารับในวันพรุ่งนี้ดักแด้ทั้งสิบแปดตัวคงจะแห้งตายมันตรงนี้แบบเลือกไม่ได้เบนก็เลยบอกว่าเขาจะช่วยเคลื่อนย้ายดักแด้ไปไว้ที่ทะเลตามเดิมเพื่อที่ดักแด้จะได้ชาร์จพลังชีวิตกลับมาใหม่เออความคิดดีและก็ไม่รอช้าฝูงคนแก่กับพวกเอเลี่ยนก็ร่วมมือกันพาดักแด้ทั้งหมดกลับลงสู่ทะเลตามเดิมวอเตอร์ที่เห็นว่าเบนและเหล่าคนแก่ไม่ได้มีพิษภัยอะไรก็เลยยื่นข้อเสนอกับเบนว่าเขามีที่ว่างสำหรับการเดินทางอยู่สามสิบที่และถ้ามนุษย์เดินทางไปที่นั่นจะทำให้พวกเขาไร้ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บก็คืออยู่แบบเป็นอมตะนั่นเองเบนที่คิดว่าจะไปก็เลยมาบอกกับหลานชายว่าเขาจะต้องจากไปยังสถานที่ที่ไกลแสนไกลแต่เดวิดก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนักเขาก็เลยต้องฟังคุณตาพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยส่วนตาแก่อาเธอร์ก็ไปถอนเงินเก็บในธนาคารออกมาจนหมดเกลี้ยงจากนั้นเขาก็ทำการแจกจ่ายให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาจนหมดเพราะว่าเขารู้ดีว่าเขาจะไม่ได้ใช้เงินทั้งหมดอีกต่อไปแล้วเออแจกให้หมดในขณะเดียวกันที่ตาแก่โจสุดยอดเฒ่าหัวงูที่ตอนนี้คิดได้แล้วว่าเขาทำผิดมหันต์เขาก็เลยต้องมาง้อเมียแล้วบอกว่าจะไม่เป็นเฒ่าหัวงูอีกต่อไปแล้วซึ่งเขาก็ได้เล่าเรื่องที่เขาตัดสินใจออกเดินทางไปกับเอเลี่ยนแต่เขาก็บอกว่าถ้าเมียของเขาไม่ไปด้วยเขาเลือกที่จะตายอยู่ที่นี่ซะดีกว่าการที่จะต้องพรากจากเมียอันเป็นที่รักเออยอมตายดีกว่าอยู่โดยไม่มีเธอคารมแม่งโคตรดีเมียของโจก็เลยใจอ่อนและยอมที่จะร่วมเดินทางไปกับผัวเพราะคิดว่าผัวของเธอน่าจะหายจากอาการเจ้าชู้แล้วเออยังไม่เข็ดและพอตกกลางดึกฝูงคนแก่ทั้งสามสิบคนก็พากันหนีออกมาจากบ้านพักเพื่อจะไปใช้ชีวิตนอกโลกและเป็นอมตะเหมือนกับที่พวกเอเลี่ยนบอกลูกสาวของตาแก่เบนก็เลยมาถามเดวิดเพราะเห็นอาการแปลกๆของลูกเดวิดก็เลยบอกว่าคุณตาคุณยายกำลังจะออกเดินทางแบบที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหนเธอก็เลยพาเดวิดรีบบึ่งมาหาพ่อแม่ก็ดูให้แน่ใจว่าพ่อกับแม่ยังนอนอยู่ในบ้านแต่ก็ไม่เจอผู้เฒ่าสองคนเธอก็เลยรีบมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าพ่อกับแม่หายตัวไปแบบไร้สาเหตุเจ้าหน้าที่ก็เลยไปดูผู้เฒ่าผู้แก่คนอื่นทำให้เห็นว่าตอนนี้คนแก่มากมายได้หายตัวไปจากที่นี่จนเกลี้ยงอ้าวแม่งหายไปไหนหมดวะจากนั้นพวกตำรวจกับเจ้าหน้าที่เฝ้าคนแก่ก็พากันลุกลี้ลุกลนตามหาฝูงคนแก่ที่หายตัวไปเดวิดที่มองไปเห็นเรือตรงท่าก็คิดว่าคุณตาน่าจะขึ้นเรือลำนั้นแน่ๆเขาก็เลยรีบสับตีนแตกเพื่อจะตามคุณตาไปให้ทันซึ่งมันก็ทำเวลากับที่เรือจะออกพอดีแต่มันก็ดันกลายเป็นการลากฝูงเจ้าหน้าที่มากมายตามมาด้วยทำให้เรือที่ขนฝูงคนเฒ่าคนแก่ต้องโดนติดตามจนเรื่องราววุ่นวายใหญ่โตไปหมดเดวิดที่รู้ว่าคุณตาน่าจะคิดดีแล้วที่ทำแบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจกระโดดลงจากเรือเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้าหน้าที่ซึ่งพวกเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยเดวิดขึ้นมาจากน้ำได้ทันก่อนที่จะกลายเป็นอาหารปลาไปซะก่อนและในขณะที่ทุกอย่างกำลังมวยตัว จู่ๆท้องฟ้าก็วิปริตแปรปรวนทันใดแต่ก็ไม่ใช่อังกอร์เพราะมันคือยานระบักควายที่กำลังสร้างเมฆมาปิดบังตัวเองเพื่อที่มนุษย์โลกผู้โง่เขลาจะได้ไม่ตกอกตกใจกับยานลำควายลำนี้จากนั้นยานลำนี้ก็โดดเรือของแจ็คขึ้นไปวอเตอร์ก็เลยอาศัยจังหวะนี้ให้เงินกับแจ็คไปก้อนบักควายเพื่อที่แจ็คจะได้เอาไปซื้อเรือใหม่และมีเหลือมากพอที่จะเอาไปใช้ในแบบที่เขาต้องการและก่อนที่เรือจะลอยหายไปแจ็คก็มาล่ำลาคิตตี้เมียเอเลี่ยนสุดที่ love ที่ทำให้เขาซาบซ่านในวันก่อนเออว่างๆก็แวะมาหาพี่ได้นะจ๊ะจากนั้นเรือคนเฒ่าคนแก่ก็ลอยขึ้นไปบนยานเอเลี่ยนและหายไปจากโลกนี้ตลอดกาลแต่ถึงคนแก่พวกนี้จะได้ไปใช้ชีวิตแบบอมตะบรรดาลูกๆหลานๆก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรและคิดว่าคนแก่พวกนั้นน่าจะกลายเป็นอาหารปลาอยู่ในทะเลมีแต่เพียงเดวิดเท่านั้นที่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วตากับยายของเขาเดินทางขึ้นไปใช้ชีวิตและสแวกแกกันในอวกาศแบบที่ไม่ได้แคร์เลยว่าลูกหลานที่อยู่ทางนี้จะเป็นเช่นไรเออแล้วแต่นะแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ